ครับคุณผู้ชมครับผมกำลังเดินทางไปที่ ไปเที่ยวที่ฐานทัพเรือกรุงเทพนะครับ หรือว่า เขาเรียกอะไรนะภาษาอังกฤษว่า Bangkok Naval Base นะครับ กำลังขี่มอเตอร์ไซค์เดินทางไปนะครับ ซึ่งอยู่ที่อำเภอ พระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ผู้ชมครับกำลังเดินทางไปเที่ยวที่ ป้อมพระจุลนะครับ หรือว่าฐานทัพเรือกรุงเทพนะครับผมกำลังเดินทางไปเดี๋ยวอีกแป๊บนึงนี้ก็ จะถึงแล้วนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Naval Base นะครับ Bangkok Naval Base นะครับเดี๋ยวก็ถึงแล้วครับอีกแป๊บหนึ่งครับ นี่ก็ใกล้ๆจะถึงปากทางนะครับพอดีมาเจอสะพานตรงนี้ก็เลยเก็บภาพนิดหน่อยครับนี่ครับ บริเวณตรงนี้วันนี้น้ำกำลังลงพอดีนะครับ ครับก่อนถึงป้อมพระจุลเล็กน้อยก็จะมีคลองอยู่2คลองนะครับนี่ผมก็ผ่านมาคลองที่2วันนี้น้ำลงพอดีครับชาวบ้านก็กำลังหาปลากันเลยนะครับ ตรงโน้นครับ จับปลากันเป็นตรงนี้เป็นน่าจะเป็นน้ำกร่อยนะครับ นี่ครับเป็นแล้วก็มีป่าชายเลนนะครับ ต้นโกงกางนะครับ เดี๋ยวก็จะถึงทางเข้าแล้วมีชาวบ้านมาตกปลากันเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางไปชมต่อครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมนายเดชชาติพวงเกตหรือว่าบล็อกเกอร์ราศีสไลใน oknation.net นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่ Bangkok Naval Base นะครับ หรือว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าป้อมพระจุลนะครับ นี่ตรงนี้ เดี๋ยวทางเข้าข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ครับท่านผู้ชม แล้วตอนนี้ผมก็เข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กำลังเดินทางไป ชมที่ ฐานทัพเรือกรุงเทพของเราเนี่ยนะครับ กำลังเดินทางเข้าไปข้างในนะครับ นี่ครับ นี่เป็นทางกำลังเข้าไปอยู่นะครับ ท่านผู้ชมครับ แล้วตอนนี้ผมก็ได้มาถึงที่ ป้อมพระจุลแล้วนะครับ นี่ด้านหลังผมนี่ก็จะเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ทหารเรือจะมีพวก ปืนกลหรือว่าเรือกลอยู่ด้านหลัง เป็นสถานที่แสดงกลางแจ้งเลยนะครับ แล้วทางด้านโน้นนี่ก็จะมีเป็นเรือนะครับ ชื่อว่าเรือแม่กลอง เป็น อนุสาวรีย์ของรัชกาลที่ 5 ของเรานะครับ หลังจากที่ผมมาถึงผมก็ได้แวะเข้าไป นมัสการกราบไหว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินไปที่ อุทยานประวัติศาสตร์ทหารเรือทางนี้เลยครับ คุณผู้ชมครับแล้วผมก็เดินทางมาถึงตรงพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งของ ทหารเรือเขานะครับนี่จะมีปืนกลหรือว่าปืนใหญ่ ตั้งเรียงรายกันอยู่แบบให้ผู้ค่อยได้เข้ามาชมกันมากมายนะครับ แล้วก็จะมี เป็นปืนสมัยโบราณนะครับเป็นคล้ายๆล้อเกวียนนะครับในตรงนี้ นะครับ มีนักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาชมกันแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆในบริเวณนี้นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจจริงๆครับแล้ว ผมก็เจอ Little Fat นะครับเป็น น่าจะเป็นระเบิดทุ่นเรืออะไรสมัยโบราณนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินเข้ามาดูนะครับ นี่ครับตรงนี้ครับ เป็น ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาดูป้ายนะครับว่าเขาเรียกอะไรครับตรงนี้ นี่ครับอ๋อเขาเรียกตอร์ปิโดนะครับนี่ครับ ตอร์ปิโดแบบ45กนะครับประวัติโดยสังเขปก็คือผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วเข้าประจำกองทัพ2545 2541ขออภัยครับ แล้วก็ทางโน้นก็มี อีกเช่นกันนะครับเป็นปืนกลปืนอะไรเต็มเลยนะครับตรงนี้ ครับ คือเขาทางเจ้าหน้าที่จะคลุมไว้นะครับเพราะว่าแดดร้อนมากเป็นหน้าร้อนนะครับแล้วก็แดดจัดอาจจะทำให้ พวกปืนที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งเหล่านี้จะเสียหายได้นะครับก็คือมีการเอาผ้าใบคลุมไว้เป็นอย่างดีเลยนะครับเพื่อป้องกันแดดและฝนนะครับเพราะว่ามันจะให้รักษาไว้ให้ลูกหลานของเราดูได้นานๆนะครับนี่ครับ